เมื่อกี้มี พี่กิ๊กกระซิบมานะคะบอกว่าวันนี้มีแฟนคลับ ชาวญี่ปุ่นมาดูด้วยนะคะ <laughs> เขาหลอกปะเนี่ย
นั่นเนี่ย พูดจริงไหมเนี่ย
มีไหมคะวันนี้ อ่ะ
มีใครไหมครับ
มี ต้องพูดภาษาอะไรล่ะเนี่ย อะไร Hello ค่ะ
ไม่น่าเลย
สวัสดีค่ะ You are Japanese เหรอ ฮะใช่ปะเนี่ยคะ สรุปอิงโดน ทุกคนหลอก ทุกคนฉันเคยออกซิงเกิลภาษาญี่ปุ่นนะ มีใครเคยฟังไหม อุ้ยจริงปะ มีป่ะพี่กิ๊ก อะไรนะ อ๋ออยู่โต52แล้วเราร้องภาษาญี่ปุ่นให้เขาฟังสักนิดนึงไหม ฮะ ไม่ได้เอาที่จำเนื้อได้ที่สุด
แต่ว่ามาจำเนื้อเพลงไหนได้
สายตา
อ่า
อ่า
เอาตอนนี้เลยเหรอหรือว่า อันนี้หนึ่งก็ได้
อ่ะ Hello ค่ะ my Japanese fan I will sing a little bit Japanese for you <laughs> for tonight, okay? So if I go to Japan again, please come to my concert, okay? Thank you so much for coming ค่ะありがとうございます โอเค อันนี้เพลงสายตาหลอกกันไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นนะคะ คนไทย ฟังแล้วทำหน้าเหมือนเข้าใจไปนะคะ ตอนนี้เป็นแบบว่า เรามาจอยๆกัน มา 視線は嘘つけない。でも口ほどに心を語れるセルは嘘つけない。私は騙さないで。ฉันกล้าบอกคนอื่นได้ไงว่าฉันออกเพลงภาษาญี่ปุ่นไป
ได้ได้
อย่าลืมไปฟังกันนะคะทุกคน EP ชื่อว่า Bloom นะคะ Bloom EP นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคนไทยทุกคนเนี่ย ขอบคุณค่ะ อ่ะ อาริกาโตโกไซมัสค่ะ